สวัสดีครับพบกับช่องน้องเนสพาลุยเช่นเคยครับแม่น้อง นี่ครับก็จะบอกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ ทรงผมใหม่ก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ ผมมีเมียแล้วครับแม่น้อง ตัดผมมาใหม่ครับมื้อนี้ โอ้ยนี่ครับไม้นี่เขาเมื่อคืนนี่ผมเห็นมันแลนครับตัวกันค่อนข้างใหญ่อยู่หมองที่ว่าผม มากอกหนูนะครับแม่น้อง ที่ผมได้กอกหนูอยู่นี่แหละมันมาอยู่ใหม่อีกตัวหนึ่งครับแต่ผมมากอกแล้วมื้อไหนมันบ่ได้ ผมเห็นมันแลนเมื่อคืนตัวใหญ่นะครับผมก็เลยสิมาใส่เบิ่งครับพี่น้อง เอาเบิ่งด้วยกันครับ เอาพี่น้องผมก็ อันมันเหลือหลายครับบ่วงนะมื้อนี้ผมก็สิใส่หมองอันปลาเขาจักหาหกบ่วงเจ็ดบ่วงสิบบ่วงครับ แล้วก็สิใส่อยู่อัน หมองเขาได้มื้อเช้านี่ตัวหนึงนะครับไปผมสิเลาะไปข้างหลังหมองเขาปลูกหญ้าครับพี่น้อง ผมขออนุญาตซ้ำไม้นี่สักจักสิบกว่าหลังครับพี่น้องขออนุญาตนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันหนูเรียนอยู่ ครับพี่น้อง ผมก็จะมาขอซ้ำไม้นี่ก่อนครับเมื่อคืนได้ตัวเดียวนะครับ มันถมบ่วงผมมันน่ะมองคุณ พี่น้องก็เห็นอยู่ตัวนี่ นี่ครับทางทางแล้วก็ผมที่ขาไปใส่ฟังนั่นครับนั่น ผมก็เจ้ายกโค้งไว้นะครับเมื่อคืนนี่ถึกเมื่อเช้าได้ตัวหนึงครับ ก็ส้นบ่วงผม ส้นเป็นส้นครับพี่น้องผมก็สิเลาะไปใส่ข้างหลังพร้อมผม เจ้าของเพิ่นก็อยู่อยู่พอดีเลยได้ขอเจ้าของเพิ่นครับพี่น้อง ขออนุญาตไปใส่กันนะครับเด้อ ครับไปเบิ่ง ผมใส่เบิ่งอีก บรรยากาศก็เป็นครึมๆครับมื้อนี้คือฝนสิตกนี่ครับมันลมแรงพร้อมสองมื้อครับ นี่ครับมัน นี่พ่อแม่เนาะ ผมก็เบิดอัน จักสิใส่มันจังไดครับตัวนี้ มันเคลียร์ออกมาถมขุยอันถมถมบวงไหมครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ไว้ซื่อละหามันถือครับ เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่กันเด้อ ครับไว้นอกนี่ ผมใส่ไว้นี่เลยครับนี่มันมันหูมันนี่ครับนี่นะมันออกมาจากท่อนี่ครับ ใส่รัดไว้เลยครับ มันฟังออกมาฟังนี่คือกันครับไว้นอกนี่ เอาใส่กลางเลยครับเนาะ หาดูน้ำกันมาเลยครับ ผมขออนุญาตใส่เบิดกันเลยครับเด้อไว้นอกเนาะ ครับไว้นอกนี่ผมก็ได้อัน เบิ่งทางเป็ดแปดครับแต่สิอยู่บ่อยู่นะครับไว้นอกเฮาก็ ทางสเปนขนาดแต่มันบ่กัดหญ้านะครับคือว่ายามนี้มันบ่อยากกัดหญ้าบ่หรือไง อันรุ่นน้ำกันมาแล้วครับพ่อแม่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อน พ่อแม่น้องโอ้แปลนเอิดเติดครับทางมัน มองผมว่าสิเข้ามาเบิ่งนะครับมันทางท้ายๆสวนพี่ แปลนเอิดเติดครับพ่อแม่น้อง ผู้คุยมันอยู่ผู้ขับข้างหน้าผู้ หารุ่นน้ำกันเนาะครับเนาะจังใดก็ได้โป้ครับครับครับเด้อ ครับผมก็ได้ใส่แล้วล่ะพ่อแม่น้อง แต่ว่ามองอันกอเขาเนี่ยผมไม่ได้ไปใส่นะครับเด้อมื้อนี้ เฮาก็มาถารุ่นกันยามแลงนะครับเนาะจากนั้นนี่ก็ค่ำนะครับเมื่อให้กับเขาครับพ่อแม่น้องไปครับไป ครับพ่อแม่น้อง ฮอด ฮอด ค่ำแล้วครับขณะนี้ก็ทุ่มนึงแล้วครับพ่อแม่น้องเอ้ย เบิ่งไปส้มกันครับว่าสิหมานบ่เฮาค่ำคืนนี่ รุ่นนำกันครับพ่อแม่น้อง โอ้คอก็หอกหอกปานไก่ครับพ่อแม่น้องเอ้ย เจ็บคอครับ เป็นหวัดโหลดโอ้หวัดลงคอครับพ่อแม่น้อง ไปครับไปลุ้นนำกันครับเป็นจังไดกะ โอ้ยหลุดครับพ่อแม่น้องนี่ หนูอย่างน้อยนี่เนาะครับขออนุญาตใส่บ่วงไม้ครับ เอาไว้เนาะเขาก็มาฮอดที่ไม้นี่แหละครับ ที่ไม้ว่าไม้เด็ดนะครับพ่อแม่น้อง ข้างทางนี่นะครับที่ว่าเขาใส่ข้างทางนี่ยังบ่ทันได้ยามนะครับเด้อ ผมจะมายามฟังนี่ก่อนครับพ่อแม่น้องไปครับไป เบิ่งนำกัน หาหมานครับหมานของใหญ่ ครับมีอีกติ้งครับ มองนี่เฮา โอ้ย นี่ผมก็ใส่ไว้อีกอยู่นี่นี่ครับบ่วงผม ใส่ไปหันอันนึงครับ นะครับ นี่ก็ใส่นี่อันนึงครับพี่น้องก็อยู่พุ่นละ บ่ถือเลยครับไปครับไป พยายามฟังหน่อยกันครับว่าสิหมานบ่ ตรงนี้สงสัยมื้ออื่นพุ่นครับถ้าเบิ่งนำกันครับ ไปครับพยายามฟังหน่อยครับบัดนี้ ครับพี่น้องก็มีส้นแน่อยู่ครับ โอ้ย มันลมครับพี่น้องเอ้ยเสียงดังเสียงลมเสียงหยังขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องเอ้ย ลมแห้งขนาดเลยครับมื้อนี้เฮา โอ้ย คือบ่เนาะครับเนาะผมว่า มันบ่คือจังไดจังไดก็มื้ออื่นพุ่นละ ผมว่าเด้อ หาบ่วงค่อยบ่เห็นพุ่นละผมว่าดีนี่ หนาวครับ ลมแทงตาเนี่ย นี่ครับผมหมายไว้อยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่นี่ นี่ครับโอ้ยบ่ถือครับ บ่วงเขาไปครับไป เบิ่งหลังต่อไป เป็นจังไดเนาะ โอ้ยมีอีกติ่งครับพี่น้องเอ้ยนี่ ผมจะดักไว้นี่นะอันคุยมันก็อยู่นี่ นี่ครับ โอ้ยนี่ครับผมใส่ดักไว้นี่ เรียกกันละพี่น้องเอ้ย ทางเล่นมานี่ครับนี่ ไปปุ๊ละเอาไปใส่นะครับอืมบอกมาอยู่นะครับปะไปรุ่นพยายามต่อข้างในผมครับบัดนี้ โอ้ย ครับพ่อแม่น้องโอ้หอมบ่ถือครับ มันลมครับพ่อแม่น้องมื้อนี้ ลมค่อนข้างแห้งเลยเหรอครับพ่อแม่น้องเอ้ย นี่ผมก็จะไปเบิ่งหมายสุดท้ายแล้วครับนี่ ในป่าหญ้านี่ครับนี่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับพ่อแม่น้องไป รุ่นไปเบิ่งกัน มันสิมีตัวบ่ ครับมันมากัดหญ้านี่ผมก็ใส่ไปนี่ นี่ครับผมใส่ กัดหญ้านี่ มันอันมันเป็นอยู่ป่าหญ้านั่นครับ ป่าหญ้า เขาปลูกให้งัวนะครับพ่อแม่น้อง นี่ผมใส่ไว้นี่ น้ำบ้านมาอยู่ครับ มันออกว่ามันหนาวครับมันนี่มันลมมันแห้งพร้อม นี่ผมใส่ไว้นี่มันมากัด มันเอเล่ครับ เงาหญ้านี่ แต่มันก็เป็นทางเนี่ยอยู่ครับ ทางเป็นคลองพอได้ใส่อยู่ครับพ่อแม่น้อง ตัวเดียวนี่นะครับอันนี้นะ ผมว่า ขออนุญาตเบิ่งกันเด้อครับเด้อ ลงนะผมก็ได้ นี่ครับผมก็ใส่ไปนี่ล้างหนึ่งนี่ ห้องประตามห้องประส้นครับนี่ ล้างหนึ่งผมก็ได้ ห้องประตามห้องประส้นเลยครับพ่อแม่น้อง จักแนวใดค่ำคืนนี่เฮาโอ้บ่ได้จักตัวครับขออนุญาตออกไปกันนะครับเดี๋ยวจังว่ากันครับ นี่พ่อแม่พี่น้องผมสิหยอกเมียนะครับว่าพ่อนี่ ไว้นี่ว่าว่างูว่าคือนี้นะครับ มันสิตกใจบ่เนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งกันนะครับ <coughs> บ่ได้เลยเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นอีกติ่งแล้ววะ หมูอีหยังอะน่ะ นี่เนี่ยดำๆนี่
ไหน
พี่อยู่ไฟเฮาพี่
จักแล้ว
หึ
หยัง
เห็นอยู่บ่พี่
ไม่เห็นเลย
ดำๆนี่
งู
ฮะ
เหรอ
ไม่รู้เลยท่อน้ำหรอมะ
ตีนกูตามมาด้วยวันนี้
โหมาพี่ป้ามาไปไป
มึงขึ้นเล่น
ครับไปไหมเนาะโอ้ยสำหรับค่ำคืนนี้เฮากะ ว่างเปล่าแล้วครับมันลมครับพ่อแม่น้องเอ้ย ลมแห้งขนาดเลย ลึกเลยครับลม บ่ได้จักตัวแล้วครับพ่อแม่น้องเอ้ย หนูนั่นยังเหลืออยู่นะครับส่วนบ่วงผมกับลายหนึ่ง นะครับบรรยากาศโอ้ยลมแห้งครับพ่อแม่น้องเอ้ย จะไม่ได้หยังอะเฮามื้อนี้ครับพ่อแม่น้อง โอ้ย เมื่อบรรยากาศครับ ไปครับไปรุ่นกันมือเศร้าแล้วครับพ่อแม่น้องปะ มึงว่ากันมือแล้วครับเนาะ ขออนุญาตนะครับเด้อไปครับไป สวัสดีครับสวัสดียามเช้ากันครับพ่อแม่น้องโอ้ยหนาวครับพ่อแม่น้อง คืนบ่ได้นอนเบิดคืนนึงครับไอครับ เจ็บคอไอครับพ่อแม่น้อง มาลุ้นกันครับพ่อแม่น้อง ยังไหนมาอย่างไหนเอ้านี่ดิครับเอ๊ะเอ๊ะอยู่นี่ครับพ่อแม่น้องนี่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  เดี๋ยวขออนุญาตครับเด้อ ตัวบ่ใหญ่บ่งามอันบ่ใหญ่หรอกครับ นี่ครับโอ้ย ตัวนี้น่ารักครับพ่อแม่น้อง นี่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  ขึ้นมาทางกันครับ โอ้หนูวัยรุ่นครับ นี่ครับพ่อแม่น้อง วัยรุ่นครับพ่อแม่น้อง โอ้ยวัยรุ่นเลยนี่ อยากพดกันนะครับ ไปจังไหนมาจังไหนคืออิ่วแล้วกระโดดเลยนี่ ตายบ้าน โอ้ย บ่ทัน ครับพี่น้องมาลุ้นอีกไม้หนึ่งกันครับ โอ้ยหนาวครับพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงครับลมครับเมื่อคืนก็ลมแห้งขนาด จัดว่าอันนั้นเลยเหรอครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้มีหนูพานนะครับนี่นี่นี่ มีหนูพานอยู่นี่ แต่บ่ต่ำเนาะครับเนาะต่ำบวงอยู่แต่บ่ถือครับ ครับไปลุ้นน้ำกันครับ ครับพี่น้อง เอามาหอดไม้นี่แหละครับไม้ข้างทางเขานี่แหละ ไม้ว่าจัดว่าเด็ดๆนะครับพี่น้อง โอ้ยมาเบิ่งน้ำกันครับนี่นี่นี่ไม้นี่ อยู่นี่ได้ตัวเดียวนึงบ่ได้ยักเถือแล้วครับบัดนี้ เบิ่งว่าสิได้อีกบ่ครับมื้อนี้ โอ้ย หนาวครับพี่น้องเอ้ย นี่บ่สนนี่แหละครับโอ้ย หลังแรกก็บ่สนแหละ ขออนุญาตนะครับพี่น้องเด้อขออนุญาตเก็บกันครับ ครับพี่น้องบ่ถือจักตัวเลยพุ่นน่ะ ผมรวมใส่วงยานวางสิบห้าล้างนะครับ พี่น้องว่าต้นหยังครับนี่คืองามนะครับนี่ โอ้ ครับไปรุ่นฟังคุณต่อครับพี่น้อง ไปรุ่นฟังคุณน้ำกันครับ ว่าสิมีตัวได้ตัวบ่ครับไปไปไป ครับไปรุ่นล้างเหล็กน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับล้างเหล็กผมก็ได้ นี่ คือโบโบครับ เอา เอาหนูตัวนี้ครับพี่น้องนี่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  อุ้ยนึกว่าบ่ถือครับนี่นี่นี่ โอ้ยถืออยู่ครับพี่น้องนี่ ขออนุญาตกันเด้อครับเด้อขออนุญาตปลดกันนะครับ ตายเลย เอาหัวใจ ครับพี่น้องโอ้ยมาหลังแรกเลยก็เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งแต้มครับพี่น้องเป็นสองแต้มแล้วครับ ยังบ่เบิดครับอีกหลายครับพี่น้องนี่ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ โอ้ยอันนี้บ่ถือแล้วครับเด้อนี่ ครับไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ครับไปลุ้นน้ำมัน ผมอยู่ทุ่งนาเนี่ยนะครับเนาะ ถือจักจะถือบ่ถือครับพี่น้องเลย ลุ้นเบิ่งนำกันครับ โอ้ย คือบ่น้อ นี่ครับส้นบวงผมอยู่เด้นี่ พี่น้องแต่บ่ถือเด้อครับเด้อนี่ ตัวตัวใหญ่อยู่ครับนี่เบิ่ง เบิ่งห้อยอันหางมันลากนี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับ <coughs> นี่ครับหลังนี้ก็บ่ถือ บ่ส้นพร้อมหลังนี่ ไป่ะป่ะไปลุ้นข้างในกันครับเฮาก็ได้ สิหมานบ่ครับป่ะ ครับพ่อแม่น้องผมใส่ไว้นี่นี่ มันกัดมุนเบิดครับนี่ อุ้ยเสียดายครับแต่ผมเลาะหาบ่วงก็เด้อนี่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  นี่ครับพ่อแม่น้องนี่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 ครับลักบ่วงเขา นี่ครับนี่ หนูพร้อมครับนี่พ่อแม่น้องมันขุดหูอยู่นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่น้อง อุ้ย นี่ครับมันขุดหูอยู่นี่ครับนี่ บ่วงผมก็อยู่นี่พร้อมนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเด้อครับพ่อแม่น้องเด้อ
ไหนบัดนี้
โอ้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 นี่ครับเฮ้ยน้อง งามครับ อุ้ยผมว่าไปใส่สนองหนูไปใส่ อยากปลดก็ได้ครับเด้อ โอ้โห ผมมีอะไรเนาะ นี่ครับงามๆครับ งามๆน้องกันเลยครับเฮ้ยน้องโอ้ใส่สวยครับ มาเนี่ยครับมาอยู่สามแต้มนะครับ ครับไม้นี่ก็โอ้ ซนอยู่ครับแต่บ่ถือเข้าไปหน่อย เบิ่งมันห้อยมันกัดอยู่หั่นมุนเบิดครับแต่บ่ถือนะครับเนาะ จังไดผมก็สิมาซ้ำอีกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ตัวใดที่มันบ่ได้นะครับตัวใดหมองมันซนน่ะผมก็สิมาซ้ำให้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้ผมนะครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ฟาดไปสามแต้มครับ คลิปนี้ก็ เมื่อคืนบ่ได้จักตัวแล้วครับลมแห้งครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คืนบ่ได้เลยเนี่ยยังมาเช้าสามนะครับเนาะ ก็คือว่าแล้วครับผมก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ